สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือห้ามเกินความเร็วทั้งห้ามเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
นะครับก่อนที่จะสาธิตขอความกรุณาท่านพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับขอความกรุณา ขยับลงไปสักนิดนึงไปอยู่ในขอบขอบหญ้าครับผม เพื่อความปลอดภัยครับขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นี่แรง
ขณะนี้นะครับ ผมนำท่านผู้ชมนะครับ
ตรง
มาที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยของ
ด้านหน้าด้วยนะขอความกรุณาอีกสักนิดนึงนะครับขยับขึ้นไปอยู่ยืนในแนวหญ้าทั้งหมดนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
เอ พี Honda นะครับที่ย่านรามคำแหงนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวนะครับ การส่งทีมแข่งสายเลือดไทย
ครับ
ซึ่งเป็นคนไทยทั้งทีมนะครับ ไล่ตั้งแต่ผู้จัดการทีมเฮดโค้ชนักแข่งรวมถึง
ก็ถือว่า ความสำคัญตรงนี้
ฮะ
ทีมช่าง mechanic นะครับ
เป็นความสำคัญในระดับทุกๆการแข่งขันในระดับ
ที่เป็นคนไทยนะครับที่จะเตรียมลงเตรียมลงการแข่งขันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกระดับประเทศ
คือการแข่งขันประเภท
ที่ รายการ
รายการ World Endurance เนี่ยคือการแข่งขันที่ที่ชี้แจงไป
ซูซูก้าโฟร์ Hour Endurance นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในวัน
เมื่อสักครู่บน ห้องประชุมเนี่ยว่า มันไม่ได้แข่งขันกันในสนามแข่ง
ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับ
คือ การเข้ามาแข่งขันกันในพิทเนี่ย
และตอนนี้ครับ
มันแข่งขันกันตรงนี้มากกว่า
ก็ กำลังเตรียมการสาธิตนะครับ
เพราะด้วยซ้ำเพราะว่าแข่งขันในสนามเนี่ยนักแข่งที่ทำเวลาเนี่ยต่างกันก็จะอยู่แค่
การ ทำงานหรือว่าการแข่งขัน ให้ดูนะครับว่า
ราวๆ หนึ่งถึงสามวินาทีแต่ถ้า
ช่วงที่รถแข่งนะครับเข้ามา
ในในการ
เปลี่ยนตัวนักแข่งแล้วก็เติมน้ำมันในพิทนะครับ
เปลี่ยน ตัวนักแข่งเติมน้ำมันเนี่ยมันก็จะถ้าสมมติเราทำน้ำมันหรือว่าทำสิ่งสิ่งไหนพลาดไปเนี่ยเวลาตรงนั้นมันก็จะเสียมากกว่า
หกไปหน่อย
ที่ตัวนักแข่งเนี่ยทำเวลาต่างกันซะอีกครับ
เอาละครับพูดแบบนี้เดี๋ยวเราจะ
เนี่ยนะครับ
ไปชมกันเลยดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วครับไปชมการสาธิตจากการแข่งขันจริงกันได้เลยครับ
นี่ก็เป็นน้องๆนะครับ มาแล้วครับเตรียมตัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเรียกขวัญและกำลังใจนะครับของเหล่าบรรดากองเชียร์นะครับซึ่งในวันแข่งขันจริงนะครับย้ำนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับที่สนามซูก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ บรรดากองเชียร์เหล่านี้ครับก็จะร่วมไปเป็นกำลังใจให้กับทีมแข่งสายเลือดไทยด้วยนะครับ นะครับซาโจหรือว่าท่านประธานนะครับมิสเตอร์โยอิจิมิสุทานินะครับก็เป็น ผู้นำหรือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับซึ่งมา ร่วมการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงท่านผู้บริหารอื่นๆนะครับ ย้ำอีกครั้งครับที่เห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่การแข่งบอมบอมเชียร์นะครับ เป็น บรรยากาศในการแถลงข่าวของทีมแข่งสายเลือดไทยนะครับ เอ พี Honda Racing Thailand ที่จะเตรียมลงทำการแข่งขันใน รายการแข่งรถจักรยานยนต์ระดับ นานาชาติครับ ซูซูก้า โฟร์ Hour ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ
เอาละครับ
เอ พี Honda Racing Thailand นะครับ
ไม่กี่ อึดใจแล้วครับ
ไทยเชียร์ไทยสู่ชัยชนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้ชมการสาธิตตอนนี้ เดี๋ยวกำลังจะมีสาวๆ Race Queen ครับ สามสิบวินาทีครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่หลังกรวยแล้วก็อยู่หลังแนว อยู่บริเวณแนวหญ้าทั้งหมดนะครับ
นั่นแหละครับ เสียงรถแข่งนะครับ ซี บีอาร์หกร้อยดับเบิล
ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้วนะครับ
อาร์ นะครับ ที่อยู่ที่มุมฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาสาธิต ช่วงของการเติมน้ำมันนะครับ รวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวนักแข่งนะครับ ในรายการ โฟร์ Hour นะครับ Suzuka Endurance นะครับ เตรียมตัวนะครับ
ออกแรกนะครับให้ทุกท่านอยู่ใน safe zone นะครับเอาละครับ เอาละครับ จับตาดูให้ดีครับ
ครับผมนี่คือจังหวะที่กำลังจะเข้าพิทแล้วครับ
มาแล้วครับ
เติมน้ำมันนะฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้จะเป็นจังหวะที่เติมน้ำมันแล้วก็จะเปลี่ยนตัวนักแข่งฮะ ก็นักแข่งเนี่ยจะต้องทำให้เร็วที่สุด ทีมงานก็จะต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดเช่นกันนะฮะ นี่ก็เป็นจังหวะที่ออกไปครับ อืม คือวินาทีตรงนี้ก็จะให้อยู่กันราวๆเอ่อเมื่อวานที่ลองจับเวลากันจะอยู่ประมาณ สิบห้า วินาทีฮะ
ครับ
ก็ถ้าทำได้เร็วกว่านี้เนี่ยก็จะถือว่าได้เปรียบ
อ่า
มากก็คือถ้าถ้ายิ่งทำได้เร็วมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้เปรียบมากยิ่งขึ้นครับ
ครับถ้าใครจะถ่ายไม่ทันเดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับผมต่อไปเนี่ย
จะวนมาทางฝั่งนี้นะครับ
ใช่ครับ คือเราจะทำการซ้อมเปลี่ยนตัวนักแข่งทั้งนักแข่งคนที่หนึ่งไปคนที่สองและคนที่สองกลับมาคนที่หนึ่งด้วยครับ
ก็
นะครับ ชมกันอีกรอบนะครับ
ก็จะทำการวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่จะมาเข้าพิทจริงๆครับ
ตอนนี้ใครขับอยู่ในรถครับ
ตอนนี้เป็นพี่เอวรพงศ์ครับเป็นนักแข่งคนแรกที่ทำการเปลี่ยนตัวไป ตอนนี้ก็จะให้พี่เอเนี่ยช่วงนี้ก็จะเข้ามาที่พิทเพื่อที่ทำการเปลี่ยนตัวนักแข่งอีกครั้งนึงครับ
แสดงว่าจังหวะเติมน้ำมันนี่นักแข่งต้องยืนข้างนอกห้ามที่จะคร่อมตัวรถเอาไว้
ครับผม โอ้โห นี่แหละครับ
นี่แหละครับ
นี่คือการสาธิตนะครับการนำรถเข้าพิทกับการเตรียมความพร้อมของทีมแข่ง เอ พี ฮอนด้า เรซซิ่ง ไทยแลนด์
ใช่ครับ
ที่จะไปร่วมกันในรายการ ซูซูก้า โฟร์ Hour
คือทุกหน้าที่มีความสำคัญหมดนะฮะอย่างที่เราเห็นกันนะครับ
กับการแข่งที่เก้า ครับ เอาละครับนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เราสาธิตกันสองรอบ
ครับผม
นะฮะตรงนี้หมดแล้วนะครับก็ ขออภัยทุกท่านนะครับจะมีอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครยังถ่ายไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง
กลัวถ่ายกันไม่ทันนะฮะก็เดี๋ยวจะมีให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ชมการฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวจะมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้ฟิล์มย้ำอีกครั้งแล้วกันว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยไม่ ไม่ควรจะเกินกี่วินาที
คือจังหวะตรงนี้นะครับไม่อยากให้เกินสิบห้าวินาทีคือจะอยู่ราวๆสิบห้าถึงสิบเจ็ดวินาทีคือถ้าเกินสิบเจ็ดปุ๊บเนี่ยก็จะถือว่าช้าละ
ครับ
คือทุกทุกหน้าที่เนี่ยมีความหมายหมดไม่ว่าจะเป็นการตั้งสแตนหยุดรถเติมน้ำมันเดี๋ยวเรามาชมกันครับ
ครับ
นี่นะครับลองจับเวลาดูนะครับอย่างที่โค้ชฟิล์มบอกนะครับ เวลาที่รถเข้ามาเติมน้ำมันในพิทนะครับควรที่จะอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด วินาที นะครับ นะครับความท้าทายมีอยู่ตรงนี้ครับว่าทุกคนนะครับในที่เป็นทีมงาน
เอาละครับเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ
จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับรวมถึง
ก็คร่าวๆก็คือสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเข้าพิกันกี่ครั้งเนี่ยโค้ชฟิล์ม
ประสาน การทำงานว่า นอกจากทำให้ดีแล้วก็ต้องทำให้รวดเร็วด้วยนะครับ
โดยประมาณการแข่งขันสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเข้ากันประมาณสี่ครั้งนะครับเพราะว่าการแข่งขันตอนต่อน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยเราจะขับขี่ที่สนามซูซูก้าเนี่ยได้ประมาณ
สี่ครั้ง
สิบเจ็ดถึงสิบแปด รอบ
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่การวางแผนของทีมว่าเราจะให้นักแข่งขับขี่กันกี่รอบจนกว่าจะเข้ามาเปลี่ยนตัวนักแข่งและเติมน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือก็ต้องเป็นการวางแผนกันครับว่า นักแข่งกับทีมงานเนี่ยจะ มีการวางแผนกันแบบไหน
เนี่ยครับดูโฉมหน้า
ก็อาจจะใช้แผนเติมน้ำมันน้อยเพื่อที่จะ
ทีมช่าง mechanic ทั้งหมดนะครับเป็นคนไทยทั้งทีมนะครับ
ปาเลี้ยวก่อน
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีรถเข้ามานะครับขยับออกไปนิดนึงนะครับช่วง
ขอความกรุณาอยู่ใน safe zone นะครับเอาละครับรอบสุดท้ายครับ
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หก
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือการสาธิตนะครับแล้วก็ทั้งหมดของการแถลงข่าวการแข่งขันที่ทีม
เนี่ยนะครับ
เอ พี ฮอนด้า เรซซิ่งไทยแลนด์จะ
ครับผม
เข้าสู่การแข่งขันในระดับชิงแชมป์ในระดับเอเชียนะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณฟิล์มรัตภาคด้วยนะครับ
ครับ
และในช่วงสุดท้ายนะครับพี่น้องสื่อมวลชนถ้าใครอยากจะสัมภาษณ์เพิ่มเติมไปที่ backdrop ด้านในได้นะครับแล้วก็
นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับการสาธิต
เชิญร่วมรับประทานอาหารกลางวัน กับเราได้นะครับครับสุดท้ายให้ฟิล์มทิ้งท้ายนิดนึงครับกับการฝากให้พี่สื่อมวลชนช่วยเชียร์ครั้งนึงแล้วกันช่วงท้าย
การ เข้ามาเติมน้ำมันในพิทนะครับ
ครับก็อย่างอย่างที่เห็นกันนะครับว่าเราเตรียมความพร้อมกันค่อนข้างนานพอสมควรไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่ต้องมาฝึกการเปลี่ยนตัวนักแข่งนักแข่งเองที่ต้องเตรียมตัวในเรื่องของร่างกายเราก็พยายามหาข้อมูลทุกๆอย่างให้มันพร้อมที่สุดซึ่งมันมีสิ่งไหนที่เราต้องเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็ต้องเตรียม ให้ดีแล้วก็ให้มากยิ่งขึ้นทุกๆวันครับก่อนที่จะเข้าถึงการแข่งขัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับก็ฝากสื่อมวลชนแล้วก็ทีม กองเชียร์ทุกคนนะฮะมาเป็นกำลังใจให้ทีมแข่งของเราด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านวันนี้นะครับเดี๋ยวร่วม รับประทานอาหารกับเราได้อาหารกลางวันวันนี้เตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ